นี่ครับล้างอัดฉีด บ้านกำนันคาแคร์ มีล้างอัดฉีด พ่นกันสนิมด้วยนะครับ ใครที่มาโกดังพี่ญาคนรุมก็ มาจอดล้างรถได้นะครับ <coughs> ช่วงเช้าๆนะครับนี่ครับก็คือ รถลูกค้านะครับ ลูกค้าก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ 7 โมง 8 โมงเช้านะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอัปเดต โกดังพี่ญาคนรุมว่ามี ร้านอะไรบ้างครับแล้วไม่มีร้านอะไรบ้าง พี่ FC ทุกท่านก็ คอมเมนต์มาได้ครับว่ามีร้านอะไรไม่มีร้านอะไรมี อันนี้เป็นร้านสักคิ้วของอาจารย์นกนะครับ สาขาโกดังพี่ญาคนรุม เรามาเริ่มกันร้านแรกเลยนะครับเป็นร้านไก่ย่างนะครับ ไก่ย่าง20 บาทนะครับไม้ละ20 บาท
บาท 20 บาทยังไม่มามาแล้ว
สวัสดีครับ ไก่ย่างจะมี2ราคานะครับ20 บาทแล้วก็25 บาทนะครับแล้วแต่ เนื้อไก่นะครับตามไซส์นะครับตามไซส์ ก็จะมีน้ำ โค้กวุ้นนะครับ โค้กวุ้นอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านข้าวโพดคลุกเนยนะครับ ข้าวโพดคลุกเนยแล้วก็เฟรนช์ฟราย เขย่า ข้าวโพดคลุกเนยนะครับ แล้วก็จะร้านซาลาเปานะครับร้านซาลาเปา อันนี้ซาลาเปาเจ้าเก่าเรา แปดเซียน ก็จะมีขนมจีบด้วยนะครับขนมจีบ ร้านผัดไทย ก็จะมีร้านผลไม้นะครับ อันนี้ถุงละ50 บาทครับ ก็จะมีมะม่วง มีส้ม มะยงชิด มะละกอนะครับแล้วก็จะมีแบบผ่า ก็จะมีแบบผ่าแล้วก็ใส่กล่องนะครับ ซื้อเป็นกล่องก็ได้ซื้อเป็นโลก็ได้นะครับชมพู่ก็มี หมูย่างผู้ใหญ่วันก็มานะครับนี่ครับ นี่ มันก็จะมีหมูสดด้วยนะครับหมูสด ร้านเบนซ์เบเกอรี่นะครับสวัสดีครับ
ได้ที่มา
เค้กอันนี้20 บาทครับ
ครับผม แน่น
เค้กนี้20 บาทแล้วพวกขนมปังเนี่ยครับ
ขนมปัง10 บาท
ขนมปัง10 บาท
ครัวซอง10 บาทบานอฟฟี่30
ครัวซองก็10 บาท
ใช่ครับ
บ้านก็เราบ้าน
มีหลากหลายนะครับนี่หลายไส้เลย
เข้าไปที่ใหม่แล้ว เขาเดินผมไปบ้านเลยด้วย
ร้านเบนซ์เบเกอรี่นะครับนี่ครับ
เรียบร้อย
ก็จะมีร้านปลาทู
เอาของเราเข้าเลย ตัวสวยมากครับ ตัวใหญ่สวยมากเลย120 บาทครับตัวใหญ่ครับแล้วก็มี100 3 ตัว3 ตัวก็100 2 ตัว120ตัวใหญ่เลย
มีหลายราคา
ครับแล้วก็มี40 43 แข่ง100สวยมากครับวันนี้ปลาแม่กองครับ
สวย
แล้วก็มี30 บาทตรงนี้น่ารัก
ผิวมันเลยอ่ะ
ครับ30 บาทสวยเลยแวะมาได้เลยครับ
ก็จะมีร้านเคบับด้วยนะครับนี่
เมื่อกี้อยู่เลยมันไม่ได้ทำไปยังนะทำไปแล้วใช่ไหมขายเท่าไหร่พี่
ร้านขนมหวานนะครับข้าวเหนียว มะม่วง จะมีร้าน วุ้นเส้น เห็ดหอม ปอเปี๊ยะนะครับเป็นปอเปี๊ยะแล้วก็ ปลาเส้นมหาชัยนะครับ
พี่รับหัว
ทอดมันปลากรายทอดมันกุ้งนะครับ ร้านสลิปปี้นะครับ ลูกชิ้นยืนกินลูกชิ้นไม้3 บาทนะครับ ร้านห่อหมกยังไม่มานะครับยังมาไม่ถึงแล้วก็ ร้านขนมถ้วยนะครับยังอยู่นะครับ ไก่ป๊อปปูอัด ร้านขนมเค้กโบราณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เค้กโบราณครับพี่
20 บาท
อร่อยอร่อยเลย
20 บาท
เค้กฝอยทอง
อันนี้คือ
เค้กฝอยทองครับผมมีครีมเนยสดอยู่ตรงกลางนะครับผมโรยด้วยฝอยทองเนื้อเค้กนิ่มมากเลย
อันนี้ก็20 บาทเหมือนกัน
20 บาททุกรายการเลยครับ
อันนี้ก็20โอ้
20 บาทจ้ะ
แล้วก็จะมีร้านเนื้อย่างนะครับเนื้อย่าง หอมหอมเนื้อหอมเนยนะครับ แล้วก็ร้านข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ แม่ค้าเพิ่งจะมานะครับยังจัดร้านไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ร้านขนมเปี๊ยะนะครับ โอ้วันนี้มีขนมเปี๊ยะแบบหลากหลายมากครับ ถัดมาจะเป็นร้านผลไม้อีกหนึ่งร้านนะครับ มีแตงโมมีส้มมีสาลี่แอปเปิ้ลนะครับ มีร้าน ใหม่มาอีกนะครับ ขนมอร่อยซอย8นะครับขนมเปี๊ยะนำโชคนะครับเปี๊ยะใหญ่ ไข่ทะลักนะครับ ขนมเปี๊ยะเจ้าดังนะครับ ขนมอร่อยซอย8เป็นเค้กก็มีนะครับเค้กชิ้นละ10 บาท ร้านน้ำลำไย
ได้ ปีนี้ตลอด เท่าไหร่จ๊ะ